กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับมอโต้ Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ มอโต้กับบ่าวลาวมา อยู่ที่บ้านดงพุงคือเก่าอะไรพี่น้องกะ อ่าเขามี ภารกิจอีกอันหนึ่งเนาะก็คือเอาขนมกับ เงินเนาะกับบ่าวลาวนี่แหละมากับบ่าวลาว มาให้อัน ผู้ที่ได้ลูกฟ้าแฝกเนาะพี่น้องก็เดี๋ยวเราไปเบิ่งเนาะว่า อ่า เพิ่นเป็นจังไดเนาะตอนนี้ จะตอนนี้มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเด้อพี่น้อง เฮือนหลังน้อยๆแล้วเนาะพี่น้องเฮือนหลังน้อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นทางเข้าเฮือน ของเราแหละเนาะก็เราได้ลูกแฝกเนาะพี่น้อง กะคอยสิบ่ได้เว้าอย่างหลายเนาะก็ให้บ่าวลาวเป็นคนถ่ายเนาะกะสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศซื่อๆเนาะพวกนี้
ถ้าไปกินที่นี่แหละก็มีเงินซื้อให้บ่เอ้ย
ของของ
ลูกเจ้าห้าคนบ่เอ้ย
ดู
อ่า คนกกไปทางใดคนกก
ไปตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยรับจ้างจักจักปีแล้วเพิ่นพุ่นน่ะ
สิบสี่
สิบสี่ปีเนาะผู้ชายบ่
โดย โดย
โดยโดยโดย อันนั้นผัวเจ้าบ่นั่นน่ะ
โดย
เออสบายดีอ้าย
อ่าสบายดี
โดยบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ได้ไปมื้อนี้
พักผ่อนบ่
มันลงบ่ได้เลยปลูกอ้อย
อ๋อ
มันลม
โดยโดยโดย คือแบบเจ้าอะไปหับจ้างปลูกอ้อย
นั่นแหละ
อืมเมื่อเท่าไรก็เจ้าให้
ปลูกแบบปลูกเมา
เมา
ปลูกเป็นไร
ไร่หนึ่งเท่าไร
ไร่สี่สิบปลายพัน
ได้
สี่สิบปลายพันหนึ่งโอ้ร้อยกว่าบาทนะพี่น้องเอ้ย
ทางนี้คือทางเข้าเฮือนของเพิ่นเนาะกะ
น้อย
หนทางแบบว่ามีซอยหลายเนาะพี่น้อง
พอทานได้เจ้าอันจะปีเลย
สุดสุดอันสุดบ้านเลยเฮือนของเพิ่นนะพี่น้อง
ชื่อจังเลยเนาะ ชื่อเวียงบ่เอ้ยเวียงเนาะ
เฮือนเอื้อยเวียงเนาะ
ผัวได้จะปีแล้วอ่ะ สามสิบห้าชื่อยังเจ้า ชื่อหังเนาะไอ้หังเอามานั่งอยู่พี่มานั่งน้ำ
พวกเราก็ซื้อหั่งเนาะพี่น้อง
ลูกเจ้าก็ได้ อ๋อเนาะครอบครัวเพิ่นพี่น้อง อันนี้ ลูกคนที่สอง
ที่สองอันนี้ที่สาม
คนที่สองที่สามอันนี้กับ
อันนี้สี่กับห้า
สี่กับห้าเนาะพี่น้องแปดเนาะ
สี่กับห้าเป็นแฝด
คนได้ออกก่อน
คนนี้ออก
คนนี้บ่ชื่อจังไดนี่นะ
เลยเปิดเปิดผ่าออกเด้
อ๋อโดยโดยชื่อจังได
คือนาทีกับนาทาน
นาทีนาทาน
โดย
อ๋อชื่อนาทีกับนาทานเนาะพี่น้องก็คือเพิ่น อ่าย่ำข้าวเหนียวให้กินเนาะพี่น้อง
โดย
ว่าบ่มีอ่า เงินซื้อข้าวเนาะข้าวอันแบบเป็นกล่องอะนะ
โดย
โอ้บาโต้สบายดีเด้อโดยสบายดีเนาะมากับบาโต้คือเก่าเนาะพี่น้อง
สวัสดีเจ้า โอเคเจ้าเจ้า
ก็ขอบใจเพิ่นละลายเนาะครับมันเป็นกำลังใจให้บาโต้หน่อยเด้อ
<laughs> พาเบาลาวมาคือเก่าเนาะวันนี้
โดยโดยโดย อ่ามาสัมภาษณ์เหมือนกันเนาะกับบ่าวโต้
แม่น
อ่าอันนี้เด้ชื่อจังได๋ซะ
คือกูนาง
ผู้น้อย อื
ผู้หญิงผู้เดียว
ม มันยิงผู้เดียว
โดย
ผู้ชายสี่
โดย
ป๊าดโตอันนี้เด้ชื่อหยัง
คือเกียงคำ
เกียงคำ
โดย
น้องเกียงคำเนาะ อืมจักปีเพิ่นคนนี้เกียงคำนี่
สอง
สิบสองแล้วเข้าโรงเรียนแล้วบ่เอ่ย
บ่ได้เข้าปีนี้คันเข้ากับปหาบ่มีผู้เอาน้องซอยแม่
อ่าพอแล้วบ่บัดนี้ลูกเจ้านี่
อืม
เฮ็ดมันแล้ว
เฮ็ดมันแล้วเนาะโอเคเพิ่นเฮ็ดมันแล้วเนาะพี่น้อง
โดย เพิ่นเฮ็ดมันให้
คือสิพอแล้วเนาะบัดนี้
ผู้ชายบ่
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้สอง
โอ
ชายเบิดสองมีแต่เถิกเนาะนี่เนาะ
้ หาแฝกทรายเนาะพี่น้อง
ป๊าดโต
จักเดือนเลย
เจ็ดเดือนปลาย
โอ้จ้าจ้า
อืมอันปัจจุบันนี่เจ้าอัน อยู่ เพื่อนเจ้าเองบ่นี่นะ
โดย
อืมก็ยังใครอยู่เนาะมีเพื่อนเจ้าของ
เฮือนของ เอื้อยอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้อง
ที่ก็ที่ของเจ้าของบ่ อืมที่ก็ที่เพิ่นเนาะพี่น้อง
ที่ดินของเพิ่นเองอะไรเนาะแล้วก็เดี๋ยวมา
ก็ยังก็ยังใครอยู่บ่
เลาะเฮือนเพิ่นเนาะ
เอาที่ผู้ใดมาอันนั้นเนาะผู้เพื่อนเนาะ พ่อแม่เจ้าได้เกิดเอื้อย
เดี๋ยวมี อันน้ำสร้างเนาะพี่น้องน้ำสร้างบาดาลแบบอิ่วเอานะ ต้นมะฮุ่งก็มีแล้วก็ จากต้นหมากอย่างเนาะนี่บ่จัก มีเหล้าเนาะทางนี้ มีก่อไผ่ ฐานะเราก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องก็รถจักรก็ เก่าๆแหน่จักหน่อยเนาะกับรถไถก็เก่าแล้วพี่น้อง นี่รอบๆเฮือนของ อ้ายเอื้อยเพิ่นเนาะที่ได้ลูกแฝกนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็ มุงหญ้าเนาะมุงกับ ผ้าข้างกับผ้าไหมอะไรพี่น้อง บ่โต้ก็สิบ่ได้อันสัมภาษณ์หยังหลายเนาะก็ให้บ่าวลาวเป็นเป็นคนถามเนาะเพราะว่าถ้าเราถาม ปนกันหลายมันสิแบบว่า แย่งกันเว้าเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ได้น้อยๆหนึ่งเนาะปีนี้ได้เข้าจักกระสอบถึงดาว
บ่าวลาวสัมภาษณ์อีกเทื่อหนึ่งเนาะ
ข้าวกระสอบก็กินแต่เกี่ยว ซื้อกินได้เดียว
คุณเจ้า เข้าศาสนาอย่างตอนนี้
ศาสนาคริสต์เดียว
คริสต์เนาะ
ศาสนาคริสเตียน
อ๋อพระเยซูเนาะพี่น้อง
โดยเออ
โดยโดยโดย
ศาสนาคริสต์
อ้าว เออคือว่าแล้วเพิ่นกินกินยังบ่ได้เนาะกินนมหรือว่าได้แล้วเนาะ
เพิ่นกินนมอิหยังเล็กตัวเย็น
เล็กตัวเย็นเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
บ่ได้กินนมเจ้าเองที่ลูกเจ้านี่ฮะ
กินกะมันบ่อยากมีแหละนมนะกินอยู่
น้ำนมเจ้าบ่ค่อยมีบ่
บ่หลายนมบ่หลายเลยก็ ต้องเสริมน้ำ
อ๋อต้องเสริมพร้อมเนาะ น่าให้แล้วบัดนี้ อ๋อ
อือหือ
เอาผู้เดียวนี่ก็บ่ไหวแล้วนี่เนาะ
เอาบ่ได้แล้ว
สองคนพี่น้องเอ้ยโอ้
ยาก
อืม
เอากับลูก
สมบูรณ์เนาะ
สมบูรณ์ทุก
สมมุติเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็
อย่างเนาะ
บ่ได้อบนะ
เจ้าไปผ่าตัดออกอยู่ไส
คงบ่แข็ง
อยู่สวรรค์เนาะ
โดย
อืม
สั่งลูก
<laughs> เพิ่นก็ดูดนมแว่แล้วเนาะพี่น้องแบบว่าเป็นแว่เพิ่นเอาเอาเอาเพิ่นดูดูอ่า น่าหักได้พี่น้องเอ้ย ฮะ
บ่อยากไปแอบดอกหมอนะ
หมอนี่อยากแอบเนาะหมอนี่เนาะ
อ้าย
ยามหนาวพี่น้องเอ้ยก็สิหนาวหนาวเนาะ
หนาวแล้วก็บ่สบายอยู่ดิ
บ่เพิ่นบ่สบายบ่นะ
เป็นหวัดเป็นไอ กันไข้กับไข่มันกันเบิดสอง
โดยโดย ถ้าเฮามีเฮาก็อยากมีลูกแฝดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่อยากได้เฮามันหักมาเองมาเกิด
<laughs> เอาวัดเดียวเลย บ่
อืม
บ่
เอง บ่อยากได้
บ่ได้คุ้มบ่เสียเอ่ยตอนแรกๆ
ก็คุ้มหักมันหักลงมาน่ะก็
ผิดพลาดบ่
โดย
โอ
แต่มันมีแหละก็เอา
้ มีแต่เอาเนาะ คักอยู่พี่น้องแบบว่าเพิ่นน่าฮักเนาะถ้าเป็นหมู่หญิงเบิดนี่แฮ่งดีแล้วเนาะ
เราเป็นผู้ชาย
<laughs> เสียค่าดองแล้วบัดนี้ <laughs> อ๋อ
ใครได้เสียเอาก่อนเนาะ
พี่น้อง สี่เนาะโอ้ผู้ชายมีแต่ผู้ชายหมู่หญิงผู้เดียวนี่
<laughs>
เดียว
เดียวนี่
ยังมีมีอีกนะผู้ชายนี่
มีแต่คนตกคนกกนะ
ลูกกก สิบสี่ปี
คนกกกับไปตัดอ้อยเพิ่นว่า
อ๋อเขา เออ
อ้อยอ้าย
เออ
เจ้าเจ้า
แล้วก็ไปคอมเมอร์เนาะคนกกเนาะ
ลูกเราห้าคนเนาะพี่น้องผู้หญิงคนหนึ่งที่เหลือก็เป็นผู้ชาย
พี่น้องเอ้ย เมื่อนั่นเบายาวมาหาเพิ่นเอาหยังเนาะมาให้เนาะ
เพิ่นมาช่วยเงิน
อันนี้ก็เป็นต้นบกเนาะพี่น้องต้นหมากกระบกก็
เออ มาช่วยเงินบ่
ต้นน้อย
ก็คือเบายาวเพิ่นได้มาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เข้ามาสัมภาษณ์ใจเพิ่นเนาะ
นี่ก็รถทีบ รถทีบน้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง รถลูกเรา
ถ้าเพิ่นได้ดูดแล้วบัดนี้เพิ่นบ่งอแงเนาะ
ลูกก็ถึงเวลาอยากดูดอยากดูดเวลาดูดก็เอาออก
รถเฮาก็จอดไว้ทางห่มเลยเนาะกับ มากับซ่องศาลาสวรรค์อะไรพี่น้อง
คือมื้อนี้เฮาสิเอาเงินมาให้เจ้าเด้อเอื้อย เงินก็เป็นเงินของพระเจ้านั่นแหละจำนวนห้าแสนกีบเอา
พี่น้องตอนนี้วาโต้กับกระเป๋าลาวเนาะก็ได้มอบเงินให้ เราจำนวนห้าแสนเนาะก็เงินจากผู้ใหญ่ใจดีนะที่โอนมาให้เนาะก็ โอนมาให้บาลาวบาลาวก็ เป็นสะพานบุญให้แล้วก็ให้บาโต้นี่พามาเนาะมาในมื้อนี้ก็ สำหรับอันครอบครัวได้ลูกแฝงแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ฮะก็สิได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ก็โอเคพี่น้องแล้วเจอกันในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี